I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แม้สถิติคมนะครับเจอร์เก้นคล็อปส่งคำเตือนถึงข้างลิเวอร์พูลทุกคนก่อนปะทะเดือดกับเอเวอร์ตัน เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจก่อนพาทีมปะทะเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้ กองขึ้นมาก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม ปี 2566 ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนจะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทัฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนเราเริ่มแข่งตามเวลาประเทศไทย 18.30 นาฬิกาเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าลิเวอร์พูลแพ้เอเวอร์ตันแค่ครั้งเดียวนับตั้งแต่ที่เจอร์เก้นคล็อปเข้ามาคุมทีมและเมื่อพิจารณาจากอันดับในตารางคะแนนณเวลานี้หงส์แดงถูกยกให้เป็นทีมที่มีโอกาสคว้าชัยชนะมากที่สุดแต่เจอร์เก้นคล็อปมองว่าจะเป็นเกมที่ยากแน่นอน ก็แต่จริงก็คือเอเวอร์ตันกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีจากการแข่งขันในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา คุณต้องเตรียมพร้อมกับการสู้กับบอลจังหวะ 2 ต้องพร้อมกับการวิ่งตัดหลังแนวรับและต้องพร้อมกับการเจอกับเกมรับที่รัดกุมและอีกหลายๆอย่างมันจะเป็นเกมที่ยากเกมดาร์บี้แมตช์มันยากเสมอเกมพรีเมียร์ลีกมันยากเสมอผมไม่ได้คิดเรื่องสถิติที่ผ่านมาเลยเราเข้าใจถึงความสำคัญของเกม ความกดดันของเกมดาร์บี้แมตช์เป็นอย่างดีมันมีความเข้มข้นตั้งแต่ก่อนเคลียร์บอลด้วยซ้ำเจอร์เก้นคล็อปกล่าวเนื่องจากนี้ครับเจอร์เก้นคล็อปยืนยันด้วยนะครับว่าแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายจอมบุกของลิเวอร์พูลจะชวดลงสนามให้กับทีมประมาณ 3 เดือนหลังเตรียมเข้ารับการผ่าตัดหัวไหล่ขวาที่รับบาดเจ็บมาจากทีมชาตินะครับ ชอนไนหวังเอเวอร์ตันลบสถิติที่ย่ำแย่ที่บ้านลิเวอร์พูล ชอนไนนะครับกุนซือของเอเวอร์ตันหวังพาต้นสกัดของเขาลบสถิติอันย่ำแย่ในเกมบุกมาเยือนในถิ่นแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลหลังทั้งคู่มีคิวทำศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ในวันเสาร์นี้นะครับ เอเวอร์ตันมีสถิติที่ไม่ดีเอาเสียเลยในการลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์พวกเขาบุกมาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในลีกนับตั้งแต่ปี 2000 สถิติพวกเขาแข็งแกร่งมากพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากๆเราทราบดีสถิติของเราในการดวลกับลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงเรารับทราบเรื่องนี้ดีนายใหญ่เอลตันกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้มันเป็นระยะเวลานานมากแล้วที่ไม่คว้าชัยชนะที่แอนฟิลด์แต่ที่นั่นเป็นสถานที่ที่ยาก เราจะไม่ฟังเสียงนกเสียงกาเกมนี้เป็นเกมใหญ่เราจะโฟกัสไปที่ฟอร์มการเล่นของเราซึ่งโดยทั่วไปแล้วผมคิดว่าเราอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งแต่เรากำลังจะเจอกับทีมบนหัวตารางตอนนี้เอเวอร์ตันจะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 18.30 น.
Into
มารู้จักสเกลเซอร์กรีดคอสตาซิมิกาสหัวใจแกร่ง กรณีตัวตึงแห่งแอนฟิลด์อย่างโรโบแอนดรูโรเบอร์สันบาดเจ็บหัวไหล่ สอบพักยาวถึง 3 เดือน คล้ายๆ กรณีอาการบาดเจ็บของบังโม โมเมดซาลาห์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ที่บาดเจ็บหัวไหล่ ที่นัดชิงชนะเลิศเจอกับเรอัลมาดริดที่รามอสไปดึงแขน เรื่องก็ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าตอนนี้ มีแบ็กอัพอย่างคอสตาซิมิกาสจะแทนที่โรโบได้ดีมากน้อยขนาดไหน แล้วถ้าทำไมและทำไม่ได้เดอะบอสเจอร์เก้นคล็อปจะแก้ปัญหาอย่างไร ก่อนจะไปตัดสินกันตรงนั้นนะครับ เรามาทำความรู้จักตัวตึงอีกคนแห่งถิ่นแอนฟิลด์คนนี้กันสักหน่อยคอสตาสซิมิกาส รู้จักเขาให้มากขึ้นนะครับกับคอสตาสซิมิกาสสเกลเซอร์กรีดปัจจุบันซิมิกาสอายุ 27 ปีนะครับอ่อนกว่าโรโบ 2 ปีหงแดงได้ตัวมาจากทีมโอลิมเปียกอสทีมดังของกรีซเมื่อสิงหาคมปี 2020 ด้วยค่าตัว 11.75 ล้านปอนด์โดยเป็นนักเตะกรีกคนที่ 2 ต่อจากโซทิรอส คีเกียคอส ซิมิกาสเพิ่งจะลดประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเมื่อปลายเดือนกันยายนปี 2023 โดยอยู่ยาวจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 ตามข้อมูลที่ค้นเจอนะครับทำให้เซอร์ไพรส์กับการตัดสินใจครั้งนี้ของสเกลเซอร์กรีดมาก ว่ากันตามตรงด้วยคุณภาพของเขา เชื่อว่าสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมกลางตารางในศึกพรีเมียร์ลีกได้ง่ายๆเลยนะครับ ทำไมถึงทนอยู่เป็นแบ็กอัพให้กับโรโบต่อไป ซิมิกาสรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องมารับบทบาทเป็นแบ็กอัพให้กับตัวตึงรุ่นพี่อย่างโรโบ เพราะนาทีนี้โรโบฟอร์มจัดจ้านและกำลังทำสถิติแอสซิสต์แข่งกับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแล้วเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรกที่ลงเล่นในฐานะตัวสำรองแค่ 2 เกม โดยใช้เวลาสัมผัสในพื้นสนามราวกันแค่ 5 นาทีเท่านั้น แต่มองในแง่ดีช่วงนั้นซิมิกาสเจออาการบาดเจ็บรบกวน 2 ครั้ง ไม่มีชื่อติดทีม 13 เกม ทนรอ 1 ปีเต็มกว่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมชนะนอริชซิตี้ 3-0 เมื่อสิงหาคมปี 2021 ผ่านมาแล้ว 3 ฤดูกาลจากทั้งหมด 114 เกม มีชื่อติดทีม 95 เกม ในจำนวนนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 18 เกม คิดเป็น 18.95% และเล่นได้เต็มเกม 11 เกม ในฐานะตัวสำรอง 17 เกม นั่งตบยุงอยู่ซุ้มมานั่งสำรองอีก 60 เกม ฤดูกาลนี้สตาร์ทไปแล้ว 8 เกม มีชื่อติดทีมทุกเกม ลงเล่นในเกมชนะบอร์นมัธในบ้านแค่ 4 นาทีเท่านั้น ไม่บอกก็รู้ว่าเกมเมอร์ไซส์ดาร์บี้แมตช์ในวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคมนี้ ซิมิกาสจะมีชื่ออยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองเช่นเดิม ถ้าร็อบโบไม่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานแบบนี้ โอกาสทองฝังเพชร การรอคอยที่หอมหวาน เขาบอกเลยนะครับว่ายอมใจสเกลเซอร์กรีดจริงๆ ตามข้อมูลบอกว่าเกมลีกนับตั้งแต่ฤดูกาลแรกของเขาจนถึงปัจจุบันนี้ มีการลงเล่นให้กับทีมแค่ 1,649 นาที จากเวลารวม 10,980 นาที หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ 15% เท่านั้น ลองคิดดูนะครับร็อบโบไม่เจ็บไม่ป่วยหรือติดโทษแบนจำนวนนาทีมันอาจจะไม่น้อยยิ่งกว่านี้หรืออย่างไร บทวิเคราะห์บทวิจารณ์ในฝั่งของลิเวอร์พูลเองนะครับทั้ง This is Anfield และ Liverpool Echo ก็ต่างมองตรงกันว่าซิมิกัสเป็นตัวเลือกแรกสำหรับสถานการณ์นี้ เพียงแต่ไม่มีใครมั่นใจในตัวเขา 100% เลย บางคนบอกว่าโจโกเมสน่าจะเรื่องเล่นในตำแหน่งนี้ และบางคนถึงขั้นคิดว่าจะส่งดาวรุ่งอย่างคาลัมสแกลลอนลงบูไปเลย อันนี้ผมก็คิดว่าไม่ผิดนะครับที่พวกเขามองกันแบบนั้น แต่ในเมื่อโอกาสการลงสนามเพื่อพิสูจน์ตัวเองมันน้อยเหลือเกิน อย่างไรก็ตามนาทีนี้ผมเชื่อเลยกันว่า The Boss เจอร์เก้นคล็อปถึงเวลาแล้วล่ะครับที่จะต้องตอบแทนความจงรักภักดีและความอดทนของสเกลเซอร์กรีดบ้างแล้ว คงไม่เลือกที่จะน้อยติดใจกันด้วยการจับเขานั่งซุ้มลังสำรองมองดูโจโกเมสหรือดาวรุ่งอย่างสกาลอน ยืดโอกาสลงเล่นของเขาไปต่อหน้าต่อตาโอกาสทองพร้อมฝังเพชรแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆผมอยากให้สเกลเซอร์กรีดคว้ามันเอาไว้ให้ได้แสดงความกล้าหาญความแข็งแกร่งออกมาอีกครั้งเหมือนกับนาทียิงจุดโทษตัดสินเกม FA ครับ ที่พบกับเชลซีเมื่อปี 2022 นะครับ โคตรช็อกอเล็กซ์ อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนนะครับพูดถึงเหตุผลที่ต้องออกจากลิเวอร์พูล ผมขอบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลผมเฝ้ารอการต่อสัญญาฉบับใหม่มาโดยตลอด แต่ที่ผ่านมาผมโดนกระทำเหมือนไม่ให้เกียรติพวกเขาปล่อยให้ผมรอไปเรื่อยๆแล้วมาแจ้งกับผมในเดือนสุดท้ายว่าให้ผมย้ายออกจากทีมได้เลยเมื่อได้รับฟังแบบนั้นผมก็ตอบได้แค่ว่าโอเคขอบคุณมากแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่มีอะไรที่เป็นการแจ้งอย่างเป็นทางการกับตัวผมเลยผมยอมรับว่าผมผิดหวังสุดๆผิดหวังมากๆแต่ผมจำเป็นจะต้องก้าวออกมาเพราะพวกเขาไม่ต้องการผมแล้ว นี่คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับของอเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนนะครับโอ้โหนึกว่าจะจากกันด้วยดีนะครับเนี่ยก็ยังมีแผลสะกิดในใจอยู่เหมือนเดิม นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 21 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ